พี่เป็นคนอีสาน เติบโตมาในครอบครัวที่ สิบตำรวจเอกพ่อชื่อสิบตำรวจเอกอิน พาดกลาง ไม่เคยได้ขีดได้ขั้น เพราะไม่เคยเข้าหาเจ้านาย พูดไม่เป็นทำงานอย่างเดียว สิบตำรวจเอกจนใกล้เกษียณ เงินเดือนก็ไม่ค่อยพอ แม่ก็ เป็นคุณนายแม่บ้านเฉยๆ ไม่ได้มีงานทำ ยายคำ ยายคำยายหูบางทีเขาเรียกยายหูหูตึง แม่หูหูไม่ค่อยได้ยิน พี่ถึงเวลาหนึ่งก็เรียนเลิกเรียนเสร็จก็ไปหาปลา หาโปรตีนมาให้ ครอบครัว ไปใส่เบ็ดใส่มอง มองคือตาข่ายดักปลา <laughs> เหมือนกันกับชีวิตพวกเราหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ มันเหมือนกันคล้ายๆกัน ชีวิตไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ มันเลยสั่งสมให้เรารู้ว่าความยากจนคืออะไร ความทุกข์คืออะไร มันสั่งสมมาเรื่อยๆ พอมาเป็นครั้งหนึ่ง เรามาเป็นผู้บัญชาเขาเรารู้ว่า ลูกน้องเขาจน เป็นยังไง เป็นความโชคดีเหลือเกินที่ พี่กุ้งจน ลำบากยากจน ไปรีวิวกินหมากเบน กินหมากพี่ผล นั่นคือผลไม้แม่ทัพสมัยเป็นเด็ก แอปเปิ้ลไม่เคยกินนะครับ มันแพง นะครับไปหาปลาเสร็จก็เอาพวกนี้กลับมาบ้าน นะครับเพราะนั้น ชีวิตในวัยเด็กในภาคอีสานคุกคีกับความยากจนคุกคีกับ การต่อสู้มาทำให้เราได้ มีภูมิต้านทานเพราะฉะนั้นพวกเธอน้องๆทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ตรงนี้ขอให้ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ให้มาก พวกเรา เงินที่พวกเราได้เรียนมานี่อย่าไป ตามเพื่อนนะอย่าไปตามเพื่อนเพื่อนเขามี iPhone 18นะ เท่าไหร่แล้วพี่เบล มี iPhone อะไรแล้วเดี๋ยวนี้ เอา6แล้วเหรอ โอ้เท่าที ครับ อย่าไปตามเขา นึกถึงคุณพ่อคุณแม่เรา ขอให้พวกเราเป็นคน ซื่อสัตย์ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะ <coughs> พ่อแม่กลับไปรีบไปกราบท่านซะ พ่อแม่เราอาจจะอยู่ต่างจังหวัด พ่อแม่คือพระอรหันต์ นะครับพระอรหันต์ไม่มีไม่